เฮ้ย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูทัศน์จะพามาดูสาระดีๆ อย่าเพิ่งมาค่ะ นี่ค่ะนี่กำลังถืออะไรคะ หนูถืออะไรเอ่ย ถืออะไรคะลูก เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แตง แตงอะไรคะ แตงกวา มีคนสั่งใช่ไหมคะคุณลุง
ไม่ผมจะ ตัดต้นนี้ออก
โอ้เหรอ โอ
คือมัน้ ไอ้โรคโคนเน่ามันจะระบาด
อ๋อโรคคนเน่าระบาดนี่นี่ค่ะนี่โอ้โชว์ดูสินี่ค่ะ นี่มาดูค่ะ ผลผลิตนะคะนี่ของคุณลุงฮะค่ะ ดูการทำอ่าร้าน แตงสิคะดูน่ารักมากเลย เอาไม้ไผ่ค่ะ เอาไม้ไผ่มานี่คุณลุงฮะสุดยอดฝีมือค่ะ นี่นี่ค่ะนี่ ตัวนี้เป็นแปลงของ อ่าแตงกวาค่ะ คุณลุงได้ขายกี่ครั้งแล้วคะนี่
หลายครั้งแล้วครับ
ได้เงินเท่าไหร่คะขนาดนี้นี่ดู
โอ้ยเคยนับแล้ว
ถึงพันไหม
ไม่ถึง
อ่าปลูกแค่นี้นะคะนี่
คือก็แบบว่าแบ่งกันกินน่ะ
อ่าแบ่งมากกว่าขาย
ครับครับอย่างนั้นนะ
โอ้ยคุณลุงค่ะใจดีเราก็นี่ค่ะนี่ชอบชอบชอบในเรื่องอ่าของการทำแปลงมากเลยค่ะ นี่ใช้ไม้ไผ่นะคะ นี่เอาไม้ไผ่มาแล้วก็มาโค้ง นะคะ เห็นไหมคะเอาไม้ไผ่ผ่าไม้ไผ่แล้วก็โค้งเป็นรูปตัวยูค่ะ ปัก ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะนี่ นะคะนี่นี่แล้วก็มีแนวตรงกลางนะคะ
บวบก็กำลังเริ่ม
ให้แนวตรงกลางค่ะ แล้วก็สานด้วย นี่ นี่ค่ะ ก็เอาไม้ไผ่สานค่ะ นี่ตีเฉพาะขอบตรงนี้เองค่ะนี่ ตีตะปู ตีตะปู ตัวหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็สี่ห้าหกโอ้ ดูน่ารักมากเลยค่ะนี่ เราได้ผลผลิตเยอะเลยค่ะนี่ บอกว่าเก็บขายหลายครั้งแล้วนะคะ ดูดูไม่กี่ต้น อืม นะคะ แค่นี้ทั้งได้กินได้ขายได้แบ่งปันอีกค่ะนี่ นี่ใครช่วยคุณตา นนท์ได้ช่วยคุณตาไหมคะ ช่วยทำอะไรลูก อ๋อ ช่วยรดน้ำนะคะ ปลูกได้กี่เดือนแล้วคะคุณลุง ปลูกได้กี่เดือนแล้ว
ไหนครับ
นี่ค่ะ ปลูกนานหรือยัง
โอ้สี่สิบห้าสี่สิบเจ็ดวันก็เก็บได้แล้ว
อ๋อ สี่สิบเจ็ดวันได้เก็บแล้วค่ะนี่ ก็ บอกว่าได้หลายครั้งแล้วค่ะ นี่มาดูค่ะนี่ กำลังผลผลิตกำลังจะขึ้นอีกค่ะนี่ บวบค่ะ นี่ค่ะ ร้านบวบกำลังออกดอกค่ะนี่ นี่ นะคะ ปุ๋ยคุณลุงฮะบอกว่าใช้อะไรรู้ไหมคะ ทำไมงามอย่างนี้นะคะ เป็นปุ๋ย อินทรีย์นะคะ ก็จะมี ปุ๋ยคอกนะคะ นอนใส่ปุ๋ยอะไรลูก คุณตาใส่ปุ๋ยอะไร มีขี้วัวขี้ควายไหม ไม่มี อ่ะ นี่ บอกว่าไม่มีขี้วัวขี้ควายแล้วเป็นอะไรคะ จริงหรือเปล่า คุณลุงฮะได้ใส่ขี้วัวขี้ควายไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามเคล็ดลับการปลูก บวบการปลูก เอ่อ แตงของคุณลุงฮะค่ะ
ไม่ขี้วัวมันเหลือง
อ๋อ ไม่ได้ใส่ขี้วัวเลย
ไม่อะ
แล้วใส่
ใช้เฉพาะตัวนี้
ใส่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตัวนี้ตัว
มันจะได้นานกว่าขี้วัวขี้ควายอีก
อ่า ตัวนี้ของคุณลุงฮะคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปดูปุ๋ยตัวนี้ของลุงฮะค่ะ บอกว่าใส่ เอ่อ ขี้วัวขี้ควายหรือมูลวัวมูลควายนี่ มันจะทำให้พวกผักเหลืองนะคะ แต่บอกว่าใส่ตัวนี้ของคุณลุงฮะนี่คืออะไรคะนี่ทำให้ผักเขียวงามขนาดนี้ค่ะ นี่นะคะ
ก็
เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับของลุงฮะค่ะว่าที่ได้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายไม่เอาและปุ๋ยอย่างอื่นเคมีก็ไม่มีนะคะ มาดูค่ะ นี่คือ
นี่นะไอ้รากแบบนี้
นี่คือกอไผ่นะคะ กอไผ่ค่ะนี่มาดูค่ะที่ลุงฮะเอาค่ะ
นี่
นี่เป็นโคนของ
ต้นไม้นี่
อ่า โคนของอะไรคะ ดินโคลนของไผ่ซึ่งมีการหมักของ อ่า ไผ่แล้วก็เนี่ยค่ะ รากไผ่ใช่ไหมคะ
ครับ
รากไผ่ที่มันเน่าค่ะ นี่ค่ะ ลุงฮะบอกว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ได้ใช้เคมีแล้วก็ไม่ได้ใช้ขี้วัวขี้ควายด้วยค่ะนี่
และใช้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
อ่ะ
ได้นานที่สุดเลยดีกว่า
โอ้โห
ขี้วัวขี้ควาย
บอกว่าใช้ครั้งเดียวเลย คลุกครั้งเดียวเลย
ครับ
ขุดดินแล้วก็เอานี่ค่ะ เอา เอา ปุ๋ยเนี่ยค่ะไปแล้วก็ไป
แต่ก่อนนี่เต็ม
ว้า
แล้วผมเจาะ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 
ย อืม นี่ค่ะ
นี่พวกนี่เน่านี่นี่
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่โคนที่เน่าของไผ่
นี่
อุ้ยสุดยอดเลยค่ะนี่
นี่
เพิ่งรู้นะคะได้ว่าโอ้เคล็ดลับของการปลูกผักให้สวยโดยที่นี่นี่นะคะนี่นี่ ลุงฮะเจาะเอานี่หมดเลยค่ะนี่ มาดูแตงสิคะนี่โอ้โห
เอาแล้วฝากอาจารย์เลย
นี่ค่ะนี่ ว้าย โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ตายแล้วดูดูค่ะนี่นี่นี่ดูลูกของเอ่อ ของแตงกวาค่ะ ใหญ่
มันมัน
สมบูรณ์มาก
มันสมบูรณ์สวย
โอ้ย
และกรอบอร่อยด้วย
นี่หนูเพิ่งรู้ โอ้กรอบอร่อยด้วยโอ้
ครับคือไม่ใช่เหมือนไหน ปุ๋ยเคมีเนาะ
อืม อ๋อค่ะนี่ นี่นี่เลยค่ะ
ปุ๋ยแบบธรรมชาติ
โอ้ตายแล้วนี่เนี่ยโอ้ยเพิ่งรู้นะนะเคล็ดลับการปลูกอ่าแตงกวาหรือบวบค่ะ ตอนนี้บวบกำลังสวยกำลังดอกแล้วด้วยนะคะนี่ ตรงนี้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะมาขุดเอาค่ะนี่
ครับ ครับครับ
นี่โอ้โหดู แต่ก่อนกอใหญ่มากค่ะนี่ นี่นี่ดู
โอ้ใหญ่ถึงนี่เลยนี่
นี่นี่ พื้นที่นะคะนี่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 ตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อครุเลยนะคะ นี่รอบไปนี่เลยค่ะนี่
ตรงนู้น
นี่ถึงนี่เลยค่ะนี่
ตรงนี้เลย
อ่าถึงนี่ค่ะนี่นี่นี่อ้อมไปนู่นเลยค่ะ
ตรงนู้นโอ้เสียดายตรงนี้นะ
อ๋อมันน่าจะได้ค่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาทุบ
มันเยอะอยู่ แต่มันขุดไม่ได้มันแข็ง
อ๋อ ขุดไม่ได้เดี๋ยวค่อยแซะแซะเอาเนาะ นี่ค่ะนี่ตัวนี้ก็ขึ้นปลวกนะคะนี่ตัวนี้ก็ได้แล้วนี่
อันนี้ตรงนี้ผม
อ๋อ
แตะออกจนได้หมดตรงนี้
ค่ะ และส่วนใหญ่นี่คือรากไผ่เนาะ
ครับ
ที่ที่เอานั่นคือรากไผ่เน่าค่ะ
รากไผ่โดยเฉพาะ
โอ้โหนะคะสุดยอดของปุ๋ยเลยค่ะนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นไผ่ไผ่ตรงไผ่หวานนะคะนี่นี่ นี่ต้นของเขานี่ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเห็นของ
อ๋อ
อาจารย์เลียมอ่ะ กอไผ่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ
กอไผ่ใหญ่นั้นอ่ะ
จะไปเอาใช่ไหมคะ
โอ้เยอะจน
เดี๋ยวหนูจะไปเอาด้วย
<laughs> ผมเอามาครั้งหนึ่งแล้ว
<laughs> บอ
ครับ
โอ้เดี๋ยวจะพาหมอวงไปเอา
โอ้เยอะจริง
เยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
นี่รู้แล้วค่ะนี่โอ้โหสุดยอดนะคะไผ่มีคุณประโยชน์ทั้ง ทุกอย่างทั้ง ลำต้น ใบแล้วก็หน่อนะคะแล้วแถมสุดยอดก็คืออ่ารากไผ่เน่านะคะสุดยอดมากก็นึกว่าอู้ลุงฮะไปมองแล้วไปดูที่เนี่ยไม่มีเศษขี้วัวขี้ควายทำไมงามจังเลยนะคะ แล้วเรื่องอสารเคมีไม่ต้องคิดถึง นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู สุดยอดสุดยอด
ไอ้ที่ผมเอาออก
<laughs> ค่ะที่บอกว่ารากเน่าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะที่ว่าแตงกวาอ่ารากเน่า
ครับ มันขยันเกิน
ขยันเกินบอกว่า
<laughs>
ไปรดน้ำเกินไปเพราะว่าห่วงว่าไอ้เอ็ดมันแล้งแล้วก็ไปรดน้ำหนักเกินนะคะนี่นี่นี่
ครับ
ที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับอ่าปุ๋ยกับอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะสุดยอด เคล็ดลับของการปลูกผักให้สวยให้งามนะคะโดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ได้ใช้มูลวัวมูลควายเลยแต่เป็นปุ๋ยที่ได้จาก รากของไผ่ที่เน่าที่ผุพังแล้วเอามาบุนี่บอกว่าผสมเลยค่ะนี่
ทนทานดีก้ว่า
โอ ยทนทานใช้ได้นานด้วยนี่ค่ะนี่นี่นี่
ใช้ได้นานเป็นสามปี
ค่ะนี่ อู้เหรอคะ
ครับ
โอ้นี่นะ
ที่ผมปลูกตรงนั้นผักตรงนั้นไม่ได้ใส่ตัวนี้แหละ
อืม อืมค่ะนี่นี่นี่ สุดยอดเลยค่ะ
อันนี้เริ่ม
มันกำลังไปอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทดลองไอ้ ไอเห็ดธรรมชาติ
อืม
เองไม่ต้องเอาเชื้อของ
ค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับของคุณลุงหักนะคะ ในการปลูกผักที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ปุ๋ย
คนคว้าหา
ที่ มูลสัตว์นะคะ แต่เป็นการใช้ปุ๋ยที่ได้จาก รากเน่าของกอไผ่ค่ะ นี่สุดยอดเลยค่ะ บอกว่าทนทานแล้วก็นานแล้วก็ดูผลของนี่ค่ะนี่แตงกวานะคะว่าโอ้โหลูกใหญ่ลูกสวย แต่ยังไม่ได้ชิมค่ะว่าอร่อยขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย